ติดมอเตอร์แบบไหนดีที่สุดนะครับ อันนี้คือคำถามยอดฮิตเลยของลูกค้าของเราที่จะเอารถจักรยานสุดที่รักของเขามาให้เราติดมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ หลายๆคนก็คงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะขับหน้าขับกลางและขับหลังนะครับ มันมีข้อดีและข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ ในคลิปนี้นะครับ Bangkok e-bike นะครับ เราจะมาเฉลยกันนะครับว่า แบบไหนดีที่คุณควรจะเลือกให้เหมาะกับลักษณะของการใช้งานคุณนะครับ ผมขอเริ่มจากประเภทแรกเลยละกันนะครับผมจักรยานประเภท mid drive นั่นเองนะครับ mid drive เนี่ยผมแยกออกมาก่อนเลยเพราะว่ามันเป็นชุดขับเคลื่อนแบบกลางที่มีราคาแพงนะครับ มันจะแพงกว่าชุดมอเตอร์ขับหน้าและขับหลังที่เป็น hub motor นะฮะ ลักษณะของ mid drive motor นั้นก็คือมันจะติดอยู่ที่ตรงกลางกะโหลกของตัวจักรยานเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่า balance ของมันดีมากนะฮะ มอเตอร์เนี่ยมีน้ำหนักเบานะครับ balance ทำให้ center อยู่ที่ตัวคนขับนะครับ ติดร่วมกับจักรยานเกาะเฟรมเนี่ยหล่อสุดๆเลยนะครับผม นอกจาก balance ที่ดีแล้วนะครับ อย่างหนึ่งที่ mid drive มีดีก็คือความรู้สึกในการปั่นที่ดีกว่า hub motor นะฮะ เนื่องจากว่าเซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเกลียวมันละเอียดมากแล้วมันมันมันโดยตรงอยู่กับกะโหลกของจานปั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปั่นไปข้างหน้านิดหนึ่งมันไปเลยนะครับ เหมือนกับรถยนต์ที่เร่งดีๆอย่างนั้นเลยนะครับผม อย่างหนึ่งก็คืออุปสรรคของ mid drive เนี่ยคือราคานะครับ ราคามันสูงมาก ลูกค้าของเราเนี่ย ที่จะพอกั้นใจไปในราคาระดับ สองหมื่น สามหมื่น ถึง สี่หมื่น เนี่ย เราก็จะเชียร์ให้เป็นชุดมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ mid drive นะครับผม แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณนะ ซึ่ง ทีนี้หากผมเป็นนักบิดมากกว่านักปั่นนะครับผม ผมจะไปเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนั่นก็คือเป็น hub motor นะครับ เพราะว่าด้วยเหตุผล hub motor เนี่ยจริงๆแล้วเร่งเร็วกว่า mid drive อีกนะครับ แต่ mid drive อย่างที่ผมบอกให้ความรู้สึกธรรมชาติมากกว่านะครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้เราเข้ามาสู่อีกโหมดประเภทหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นมอเตอร์ ลักษณะขับหลังนะครับ hub motor ขับหลังเนี่ยจริงๆแล้ว มันมีให้เลือกตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ จนไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ จริงๆแล้ว Bangkok e-bike มี สามพัน วัตต์ด้วยนะครับ ผมก็แล้วแต่ความแรงที่ลูกค้าอยากจะได้เลย เอาอย่างนี้ดีกว่า ต้องสารภาพครับว่าผมเป็นคนชอบ hub motor ขับหลังนะครับ แล้วชอบแบบแรงๆด้วย อย่างผมใช้ในลักษณะเเดินทางจากบ้านมาที่ทำงานนะครับ ระยะทางของผมก็ประมาณ สาม กิโลนะฮะ การที่มี hub motor ขนาดสัก หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยหรือ ห้าร้อย วัตต์เนี่ยกำลังตอบโจทย์ผมเลยนะครับ คือมันเร่งเกาะถนนเกาะมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะ ก็ เรียกว่ายังยังให้ความปลอดภัยและความมั่นใจนะครับ แล้วก็ไปทำงานเหงื่อไม่ไหลนะครับผม แต่ว่าในประโยชน์ของลูกค้าที่เป็นนักปั่นเนี่ยเขาก็ใช้ hub motor ขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์หรือ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็เอาไปช่วยเหลือในการช่วยปั่นนะครับผมมันทุ่นแรงคุณได้เยอะเลยนะครับ เพียงแต่ว่า hub motor ที่ติดตั้งข้างหลังเนี่ยจะมีข้อดีนะฮะก็คือ balance ของการเวลาเรานั่งขี่ผมรู้สึกว่ามันมั่นใจกว่าเอา hub motor ไปติดข้างหน้านะครับแล้วภาระในการควบคุมรถเนี่ยจะไม่มีนะฮะจะไม่เหมือนด้านเอาไปติดด้านหน้านะครับจริงๆ hub motor ทั้งหน้าและ hub motor หลังเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยานะครับทำให้เป็นที่นิยมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มในการเข้ามาเล่นจักรยานไฟฟ้านั่นเองนะครับ อย่างหนึ่งก็คือว่าแล้วข้อเสียของขับหลังเป็นอะไรล่ะนะครับเนื่องจากว่าพอล้อ hub motor มันอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอยู่ข้างหลังบ้างครับก็มีเกียร์ใช่ไหมครับมีระบบโซ่มีจานเบรกชุดปั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อคุณต้อง service ยางนะครับมันก็จะมีความยุ่งยากนิดหนึ่งที่จะต้องแกะตัว hub motor สายไฟบางส่วนนะครับมาเพื่อจะ service รถนะครับแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยผมแกะได้ผมมีประสบการณ์อยู่ทำมาบ่อยแล้วนะฮะอันเนี้ยไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยสบายมากนะครับแต่ว่าสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจะต้องยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บางที choice ของการไป hub motor หน้าเนี่ยก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับผมสรุปหลักๆเลยคือว่ามอเตอร์ขับหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผมเรียกว่ายังไงดีดีนะฮะเมื่อแลกกับ การที่ไปเป็นภาระที่ล้อหน้าเช่นจักรยานเสือภูเขาอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าติดมอเตอร์ที่ล้อหน้านะครับเพราะว่าเวลาคุณออกไปใช้งานจริงกระโดดเนินสะพานหรือว่าไป ออก trail นะฮะออกห้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแอบเป็นภาระที่ล้อหน้าและอีกอย่างล้อหน้ายิ่งติดแรงๆเนี่ยยิ่งมีโอกาสสลิปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมว่าล้อหลังจะดีสำหรับกำลังเยอะๆนะฮะทีนี้เรามาดูเรื่องของมอเตอร์ติดตั้งล้อหน้าบ้างดีกว่า ก็ซัดไปซะเยอะเลยนะครับสำหรับข้อเสียของการติดตั้งล้อหน้านะฮะแต่จริงๆไม่ต้องน้อยใจคนที่อยากจะติดล้อหน้ามันมีข้อดีของมันอยู่นะครับหนึ่งก็คือว่าในจักรยานบางรุ่นเนี่ยล้อหลังจะเป็นอุปสรรคไม่สามารถที่จะติดตั้งตัวมอเตอร์ได้นะครับ choice ของคุณคือล้อหน้าเท่านั้นนะครับพวก เช่นพวกจักรยานที่มีระบบเบรกอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้ก็ต้องมาติดล้อหน้านะฮะไม่มี choice นะครับแต่ว่าติดล้อหน้าเนี่ย maintenance ง่ายนะครับถอดล้อก็ง่ายนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดว่าคุณ ขึ้นเขานะครับบ่อยๆนะฮะขับล้อหน้าเนี่ยน้ำหนักมอเตอร์อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะรู้สึกดีกว่าที่น้ำหนักมอเตอร์ไปอยู่ด้านหลังนะครับลูกค้าเราบางคนติดทั้งมอเตอร์และแบตเตอรี่เอาไว้ด้านหลังนะครับเวลาขึ้นเขาเนี่ยจะเขินๆจะเงยๆจะเหวอๆนิดนึงเพราะว่าเหมือนน้ำหนักหลายๆอย่างมันเทไปข้างหลังนะครับก็ขับหน้าก็มีข้อดีนะฮะแต่ว่าย้อนกลับมาที่ข้อเสียเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปก็คือว่าโดยเฉพาะมอเตอร์ตัวใหญ่ๆแบบห้าร้อยวัตต์พันวัตต์อะไรอย่างเงี้ย พันห้าร้อย อย่างเงี้ยน้ำหนักมันจะทิ้งไปที่ล้อหน้าค่อนข้างเยอะนะฮะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณ ไม่ชอบเอ่อลักษณะที่ว่าเวลาคุณบังคับรถแล้วมันมีเหมือนมีภาระเพิ่มอะนะฮะก็จะไม่แนะนำให้ลูกค้าไปติดที่ล้อหน้านะครับ อย่างไรแล้วก็ตามนะฮะไม่ว่าการจะเลือกชุดมอเตอร์ไหนให้เหมาะสมกับคุณนะครับ มันขึ้นอยู่กับการขับขี่ของคุณ และอีกอย่างก็คืองบประมาณที่คุณตั้งไว้นะฮะอยากจะให้เข้ามาปรึกษานะครับกับทางทีมช่างและพนักงานขายของ Bangkok e-bike นะครับ สงสัยตรงไหนถามแล้วก็มาลองรถของเรานะครับ ชอบค่อยซื้อนะครับผม อย่างไรแล้วก็ตามวันนี้นะฮะหวังว่าคนที่ฟังอยู่หรือกำลังตัดสินใจว่า เอ้ยฉันจะติดตั้งชุดมอเตอร์แบบไหนดี ล้อหน้าหรือล้อหลังดี หรือจะเป็น mid drive ดีนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่ Bangkok e-bike นะครับ สวัสดีครับ
Bangkok e-bike เรามีบริการรับติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าบนจักรยานของคุณนะครับ สนใจข้อมูลของสินค้าติดต่อสอบถามว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณของคุณติดได้หรือไม่ควรจะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เท่าไหน ระยะทางของคุณต้องการไกลเท่าไหร่หรือความเร็วสูงสุดของคุณต้องการไปเร็วแค่ไหน ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ที่ Bangkok e-bike ตาม contact ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ